อ่า
นี่วางวางเต่า
เต่าของน้องไปไปแล้วเห็นไหม
โอ้ตาหนูเดินใหญ่เลย
น้องไปตามเต่าไปไหม
ลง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  แม่จ๋าโดนนะ
จ้าลงไปแล้ว หนูระวังเหยียบอีกตัวหนึ่งนะลูก
ไปแล้วแม่จ๋าไป
จ้า
แม่จ๋าตัวเล็กมันไปตรงนั้น
จ้าไปแล้วลูก
แล้วมันไม่ถูกกินเหรอ
ไม่ถูกหรอกค่ะก็ bye bye น้องไป bye bye เต่าน้อยนะ
หัวทั้งนั้นแล้ว
จ้าเห็นแล้ว
ไปแล้ว
เดินไปตามเต่าไป
ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ